คลิปนี้จะเป็นท่าคว่ำนะคะ ปวดสะโพกลงขานะคะ เราจะมาไล่เส้น
ครับ
ขาด้านหลังนะคะ ด้วยการตอกก่อนค่ะ เพราะว่า ถ้านอนหงายเส้นมันก็จมลงนะคะ อุ้ยโทษนะเจ็บไหมเนี่ย
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เจ็บตรงนี้ไหม
อ่า
กระดูกมัน
เหรอเออ
อยู่ริมกระดูกเลยนะ
เหรอ
ใช่ไหมมันติดกระดูกเลยเนี่ยอันนี้ตก
เออ
ติดกระดูกเจ็บไหมตกกระดูกไหม
ไม่เจ็บ
โดนไหม
ไม่โดนเท่าไหร่
มันเป็น ต้นพ่อ
ยังไม่นั่นใช่ไหมเส้นนี้ไหม
ยังไม่โดน ยัง
ยัง
นั่นแหละแต่มันล้าวลงไปนั่นแหละ
มันล้าวลงมาข้างล่าง
ใช่มันล้าวลงไปเส้นนั้นแหละตรงจุดที่ว่า
ติดอยู่ อำเภอเพ็ญ
นั่นแหละนั่นแหละใช่หมดเลยนะ
อุดร
โดนหมดเลย
หัวเยอะๆ
ครูพลอยสอนนวดอะไรนะคะ เราจะตอกเส้น
ไม่ใช่หรอก
ลูกค้าที่มีอาการ
อยากกิน
ปวดสะโพกลงขานะคะ เป็นกระดูกทับเส้นเนาะเป็นมานานหลายปีแล้ว
ติงติดกระโดด กระโดด
อันนี้เป็นยังไงคะเจ็บไหม ตรงนี้มันจะ
ใช่ มันโดนอยู่
มันโดนกระดูกหน่อยนึงเจ็บไหมถ้าตอกเนี่ย
ไม่เจ็บ
นะ
ไม่เจ็บ
มันได้ไหมเนี่ย
ได้
มันโดนกระดูกนะ
อ่า
พอได้อยู่นะ
เราไปเนาะสี่กันแก้มเราเพราะฉะนั้น
จ้ะ
มันรู้สึกดีใช่ไหม
ใช่
ซึ่งก็ได้คำตอบมัน
จุดที่มันเป็นเลย
หนูว่ามัน ลึกกระดูกมันทับเส้นหรือเปล่าบอสทำไมมันถึง
ก็ข้อ
เนาะ
แต่ก่อนบ่ฮอดใช้มือถือเนาะแต่ก่อนใช้โทรศัพท์บ้านเนาะ
นี่เนี่ยมันจุดนี้แหละ
เนี่ย
เนี่ยใช่ใช่
ตรงนี้ถูกไหม
ถูกค่ะ
จะไปตาย
มันเป็นยังไงบ้าง
มันโดนนะที่เนี่ยเนี่ย ใช่
มันโดนแล้วรู้สึกดี
ใช่
ก่อนมันอยู่รามอินทรา
อืม
ข้อยพักอยู่
มันปวด
เราจะนวดตอกเส้นนะคะ
มันปวดปวด
มันอยู่กม 8
ปวด
ใช่
ขายแฟชั่นไอแลนด์แล้ว
คือกระดูกไปทับเส้นมันไว้
ใช่ข้อสะโพกมันเส้นมันลงมา
มันหนีบไง มันหนีบ
ผมไปอยู่ 11 ปี
มันหนีบค่ะข้อสะโพกมันหนีบเส้นประสาทอยู่ตรง
อืม
กระดูกนี่พอดีใช่ไหมที่
ใช่ใช่นั่นแหละ
เวลาตอกโดนลงตรงกระดูกนี่รู้สึกว่ามันดีใช่ป่ะ
แต่สมัยเป็นสาขาหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นนวมินทร์
นี่นะ
เนี่ยแน่นั่นแหละนั่นแหละ
นวมินทร์
นี่แหละ
เป็นนวมินทร์เสรีไทย
โอ้โอ้
กับรามคำแหง
โอ้ย
แต่ก่อนสาขาหนึ่งที่สอง
นี่แหละนี่แหละอือหือ โอ้ย
ต้องใช้พลังนิ้ว
โอ้ อือหือโอ้ย
แคะข้างใน
อือหือ โอ้ย
จากร้านนวด55นะคะ
อืม
ครูพลอยสอนนวดออนไลน์นะคะ หากท่านใด มีอาการ
โอ้ย
อยากจะมาลองตอกเส้นดูก็
โอ้ อืม
มาได้ที่นี่นะคะ
อืม
ปั๊มบางจากคลองหลวงคลองสี่และเอสโซคลองสองธัญญานะคะ
อืม อืม
ถ้าอยากนวดกับครูพลอยก็ตามไปที่ปั๊มบางจากนะคะ
โอ้ ย
เอสโซจะเป็นทีมงานของหมอพลอยค่ะ
อือหือ โอ้ย
มันไป 30
โอ้ย
ต้องใช้พลังอย่างแรงนะคะ
โอ้โห โอ้ย
อยู่ไส
สวีเดน
อือหือ
บ่
ปี
โอ้ย
น้องสาว
ของเรา
โอ้โห
ตอนไหน
แล้วก็ลูก
อืม
เอื้อยเขา
อืม
เราจะแคะบริเวณข้อสะโพกและก้นกบนะคะ
อืม
เกิดกำเนิดจังหวัด
อื
อยู่จังหวัดใด
ม
ขอนแก่น
โอ้โหโดน
ขอนแก่น บ้านกำเนิดเลย
อืม
แต่ไปคือไปอยู่แม่สอด
อืม
อยากอยู่ขอนแก่นพ่อแม่
ปวดสะโพกลงขาต้องใช้
อืม
เวลาในการรักษานะคะ
เป็นยังไง แล้วเป็นหยังคือได้ไปอยู่แม่สอดแทน
ไม่สอนเล็กน้อยครับ
ถ้าเป็นนาน มานานหลายปีนะคะ ก็ต้องใช้เวลามากขึ้นค่ะ
อยู่ได้กับแม่เด็กน้อย
เพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นพังผืด
โอ้
ไปใส่กับลูกตัวเองแบบ
ย โอ้ย
แค่กัน
การนวดตอกเส้น
พ่อ
พอกันอยู่หั้น
นะคะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ
ก็เลยซื้อที่
ถ้าหากท่านใดมีอาการก็
โอ้ยตอนนี้เขาเป็นเรื่อง
อยากนวดกับครูพลอยติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ได้เลย
เรา พม่า
ซื้อที่
ค่ะ
ยังไงเขาก็อยู่สิตามประจำแล้วก็
บุ๊กจองล่วงหน้าจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ
มาไทยอันนึงบางคนก็อยู่เนาะ
อืม
เลยได้
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวนี้ที่ยังอยู่บ่หรือว่า
ก็ที่ปลูกบ้าน
อ๋อ
ที่
สอนมัน
อืม
แต่ที่อยู่ขอนแก่นมีสองแปลงแปลง หกไร่3 งานแปลง
อืม โอ้
มี 3ไร่
ย
แปลงนึงเป็นนาแปลงนึงเป็น
โอ้ย
เจ็บไหมเอ่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ถนนลูกรัง
อืม
ลุงลัง
โอ้ย
อ๋อ แล้วก็พาแขนขาเขา
โดนตรงนี้ นั่นแหละ
ยังบ่หลังบ้าน
โอ้โห
ถึงไหม
โดนโดน
ถึงมันเลยนะ
ใช่ใช่เนี่ย
อยู่คนอีสานคนอีสานไงที่
ที่มันทำให้ขาชาเนี่ย
ขาชาลงมา
ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ
เออบ้านลาวเลย
แถวแถวนี้เป็นเรื่องแถว แม่ต้น
โอ้โหย
มีหอดบั้งไฟ
อ๋อเหรอ โอ้
ลาว
โอ้โห
พวก
ครูพลอยต้องใช้พลังมากเลยนะคะเนี่ย
คนอีสานอยู่ที่
ในการแกะ
อีสานแก่
นี่แหละเส้นนี้นะคะที่มัน
เส้น เออ
เขาก็ไปหาบักเปิดทำมา
ทำให้ขาชาลงไป
เออ
หากิน
ก็มีบั้งไฟมีฮอดหมอลำก่อน
สั่นสะเทือนก่อน
แห่เขาก็ยังจัด
<laughs> ให้มันนำร่องก่อน
อืม เก็บของบ่ต้องดิ้นรนเลย
โอ้ยใส่จะหายวันนี้
หายแน่นอนค่ะ <laughs> แต่ใช้เวลานิดนึงนะคะ
เอาที่มา
ไม่ใช่ครั้งเดียวหายนะ ต้องเข้าใจหน่อย
เกี่ยวกับเขา ของ
ข้างนี้ไม่เป็นเนาะ
เฮ็ดงานบ่มี
ข้างนี้ไม่เป็นอะไรเลย ไม่ปวดไม่ แต่
แล้ว
เวลานวดจะเจ็บกับข้างขวา
40 ปี 40 50ปีเนาะ
ข้างนี้มัน
มีงานไปลูกอยู่3คน
ข้างนี้ขาโก่ง
ไม่มีอาการแต่มันจะเจ็บอยู่แล้ว
ข้างนี้ขาโก่ง
เออโอเคอยู่ทำมาหากิน
ข้างนี้ขาโกง
ใช่
จับลองป้าทางป้า
เอาคือลูก
อ่า
เป็นจังหวัด
นี่แหละโดนเต็มเต็ม
คือลูก
ไม่ได้เกิดแต่ว่าเนาะก็จำความได้อยู่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุคนมีคน ดีของ
มันไก่มือมันแต่มันขึ้นกับน้องสองหอ น้องไม่ น้องกับเป็นน้อง
ศอกก็ไม่โดนเหมือนนิ้วเนาะ
โอ้โอ้โอ้
โดนไหม
โดนโดน โอ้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  โอ้ย
มันหนวดเรียนถอดไปจริง
เออ โอ้ย
แต่มันหนวดหนวดโอ้ยอย่าทำตาเด็กมันออกใจ
อืม
มันก็นวดดัง
โอ้
มันเออหา
ย
มันก็
โอ้ย
คือนี้
โอ้
มัน
โอ้ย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 เจ็บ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 
แบบว่าคิดอีหยังอยู่นะ คิดฮอดอย่างเดียว
บอกคือพอทิ้งเดี๋ยวมันนวดนั่นเลย
โอ้ ย
นิดนึงนะคะนิดนึง
โอ้ ยโอ้ย
เป็นตัวแค่ นวดเป็นทำไมกับนวดเป็น
อืม
โอ้ย
นวด
โอ้ยบ้า
ไป เขาเรื่องเขาไม่นวด
โอ้ย
นิดนึงค่ะเดี๋ยวจะเบานะคะ
โอ้ย โอ้ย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 
เออ
โอ้โห
อืม
เอาน้องมาดูดัง
โอ้ย
มันมีเรื่องอะไรคืออะไร
โอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้ว
แตกเลย
เออ
จากมาเอาน้องมา
โอ้ย
ก็
อืม
ตาดำ
อืมโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
จะมาเนาะ
โอ้ย
สวยได้เลยครับสวยแบบจำบับ
โอ้ย เออ
อ่า นี่นะคะเราก็จะไล่เส้นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างถามก่อน้
โอ
ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมไหม
เจ็บแต่ก็ไม่เท่าตอนแรกค่ะ
เจ็บก็ไม่เท่าตอนแรกนะ
เด้อ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เบาลงเนาะ
จะเบาแล้วค่ะ
ใจ
อืม
มัน
โอ้โห
มันยาก
มันอยู่ลึกนะมันเป็นข้อสะโพกที่หนีบเส้นประสาทด้วยนะ
หลายตา
ใช่ไหม
มันถึงได้เป็นจ้า
มันถึงได้ชาแล้วมันนวดไม่นั่นเนาะ
จ้าชานั่นน่ะมันชาแล้ว
ไป
เออ
สวน
มันหนีบไว้มันอยู่ลึก
กัน
โอ
ยิ่งคนอ้วน้นะคะคนมี
เดี๋ยวเขาโพด
เนื้อเยอะ ถ้านวดได้นะคะก็จะมีโอกาสหายถ้าเกิดว่าบางคนนวดไม่ได้นะคะ
มันมาอยู่
แกะนิดนึงก็จะเจ็บ
อืม
มันก็จะทำให้เรานวดไม่ได้
แต่
ก็หายยาก
สนุก
อืม
ใหญ่กับอาย
ที่แรกๆมันก็ว่าจะ
เนี่ย ไม่ฟัง
เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเจ็บ
ไป
อืมรู้สึกเบาลงแล้วใช่ไหม
เบาแล้วค่ะ
ไป
เออ
เนาะ
โอ้โห
เนาะ
มาที่ไม่
อืมเนี่ย
โอ้โห
กี่หอดหูเนี่ย
อืม
เออ
เออเนี่ย
เออ
อืม
คิดฮอดลูกคิดฮอด
นี่แหละนี่แหละเออเออเออ
อืมนี่นะนี่เส้นนี้นะ
นี่แหละอ้า
เอออีกนิดนึง อืม
แต่กับ
เออโอ้ย
อืม
อืม
ถ้าหากเขาจะ
โอ้
อืม
ขอให้
ย
เก็บเข้าใจ
อืม
ร่วม
อืม
อืม
ลูกเขา
โอ้ย
อืมอืม
โอ้
อืม
โอ้ โอ้ย โอ้
ฮ่า
ย
พอมันตึงแห้งมันได้
เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย เออ สุดยอดเลย เบาแล้ว
โอ้นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ชา
อืม
ไปกินเอาขาด
เส้นนี้คันนี้คันนี้คันนี้ตรงนี้เนี่ยเจ็บๆเลยเนี่ย
ตรงนั้นไม่ขาดหรอก มันเป็นยาน
โอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
นิดนึงนิดนึง
โอ้ยโอ้
ส่วนมากจะเป็นเส้น
ย
อันนี้ไม่เจ็บ
งานเดี่ยวมาก
แต่ก็แข็ง
โอ้ย โอ้โห
พยายาม
ทางไม่เป็นนี่มันเจ็บ
หลุดไปกลับ
ข้างนี้ขาโก่งใช่ไหม โอ้มีหน้าสะโพกมันถึงได้แข็งขาโก่ง
โอ้ยพักยกก่อน
เออ เอาพักยกก่อนนะ
พักยกก่อน
เออ
โอ้ย ขึ้นแล้ว
ไม่เป็นแล้วขึ้นไหม เอาลองเช็คดูเป็นไงบ้าง
อืมขึ้น
เออดีขึ้นเกร็งอย่างนี้มันปวดไหมอ่ะเกร็งขอโทษนะคะเกร็งขึ้นไปปวดไหมเนี่ย
ดีขึ้นหรือเจ็บวะ
มันก็จากที่มันตึงมันก็นั่นได้เยอะแล้วเนี่ย
อืม
แต่คราวนี้มันจะ
มันเสียบอยู่ไหม
ใช่มันยังจะมานี่แล้วก็อีตรงนี้มันจะเป็นตะคริวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว
ตะคริว
เนี่ยอีกขึ้นมาอีกขึ้นมา
อืม
เนี่ย
เป็นตะคริว
ช่วงนี้มันตึงอยู่ช่วง
อ๋อ
เนี่ย
ยังตึงมันตึงๆเพราะว่าเราไล่ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ไล่อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ที่ครูพลอยตอกไล่ลงไปแล้วค่ะ
อ๋อมันยังมันมามันยังเกร็งอยู่ตรงนี้แต่มันเบาตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ตรงเนี้ยเบา
เป็นยังเป็นเดินไม่ค่อยดี
เนี่ยแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้นะ
นี่แหละ
กัน
ตรงนี้แหละเป็นก้อนอยู่
กระเดา มันก็บอกว่า
ยังเป็นก้อนอยู่
ครับ
โบแมนก็เข้าใจอยู่
จ้ะ นี่แหละ
อืม
อ๋อที่เส้นนี้ที่มันทำให้เป็นชาปลาย
เนี่ยเส้นมันเป็น
นิ้วด้วยเนาะ
พังผืดอยู่ตรงนี้
นั่นใช่ใช่นั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละ
มันบ่แม่นว่าคนดีดอก
ต้องไล่ลงมานะคะตรงนี้นะ
ใช่ใช่หมดเลยนั่นน่ะ ตรงเป๊ะเลย อืมนั่นแหละเป็นก้อนอยู่นั่นน่ะ
ส้นลงแล้วก็ ต้องหาที่ยึดนะคะที่ยึดที่เหยียบ
อืม
อันนี้ถ้าเรามีที่ยึดดีๆนะเนี่ยมันก็จะเหยียบเส้นนี้ได้เลยเนี่ย
โอ้ย
แค่นี้ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ โดน
เพราะว่ามัน เอียงเอียง
เหรอ
คนซ้าย
ใช่ มันเอียงเอียง
เปไหม ก็เปสาวไหม บอกไปแล้วว่าก็เป เหมือนเป็นปกติ คนเดินเที่ยว
อืม
มันไปยังค่ะ
มัน ไม่รู้ทนได้อยู่
สีทนได้เนาะ
ใช่
พวกสีตรงตรง
แต่ดู
เพราะว่า ต้องไปน้ำ เอาเปรียบ
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้เราเหยียบสันหน้าแข้งนะคะ นักเรียนนะคะ เอาหมอนรองนะคะ หมอนรองก็เหยียบเอาส้นลงนะคะ
โอ้โห
มันไหมเนี่ย มันสุดยอดเลยนะ
นี่นะมันไปชา
คนที่ขาชานะคะ เส้นนี้สำคัญ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ มันไปชาลงไปโน่นอ่ะโอ้โห
นี่นะคะ สันหน้าแข้งนะคะทำให้ขาชา แล้วก็เขี่ยเหยียบแล้วก็ล็อกเบาๆนะคะ แล้วก็ลงไปใหม่ เอาส้นเท้าจิกนะคะ
โอ๊ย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 
น้ำหนักเราลงเท่าที่ลูกค้าเขารับไหวนะคะ ถ้าเขารับไม่ไหวเราก็ ประคอง อย่าลงทั้งตัวคนตัวใหญ่ก็ระวังน้ำหนักนะคะ สำหรับคนตัวเล็กน้ำหนักไม่เกิน55-60ก็ได้ค่ะ ถ้า70-80ต้องลงแค่ขาเดียวนะคะ
โอ้
ร้องแต่ฝืนเมื่อกี้มันคือร้องดีเท่
มันทนได้มันก็ไม่ลอง
ร้องจนจบในคลิปมันจะขายออกไหม
ออกสิขายดีด้วยแหละคลิปนี้
ทรมานเลยตายยังไง
อันนี้เราเดินไปเลยนะคะ
อืม
เห็นไหมตอนนี้เป็นตึงเอว
ใช่ใช่
ขาเบา
ใช่
แต่ตึงเอว
ใช่
เพราะอะไร
ไม่รู้
เพราะเรายังไม่ได้ตอกเอว
โอ้
เราตอกแต่ขา
อ๋อ
อันนี้นะคะ เรามายืดขาก่อนนะ เช็คอาการก่อนแล้วเป็นยังไงบ้างไหนคะข้างในตะกี้เนี่ย
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ ไม่ตึง
เบาไหม
เบาค่ะ
เบาเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยว ปล่อยขาตามสบาย เอาลองยกสิขาข้างนี้ เบาไหมแล้วข้างโน้นนะ ข้างไหนหนักกว่ากัน
ข้างซ้ายข้างตึง
ข้างซ้ายตึง
ใช่
เพราะเรามานวดแต่ข้างขวา
ใช่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ปวดไงข้างขวามันปวด
เนาะ
จ้ะ
โอเค เป็นไง
ดีขึ้น
ที่มันปวดปกติปวดก้นย้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นโอเค
ใช่ ยกได้นั่นไม่ปวด
จกได้ไม่ปวด
ใช่ ยกขึ้นได้ไม่
ลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นไหมหลังจากที่เรานวดกันแล้ว
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ปวดสะโพก
ปวดสะโพกร้าวลงขาตอนนี้ก็
ยกขาได้ดี
ยกขาขึ้นได้สุดแล้วค่ะ
ปกติมันจะขัดอยู่ตรงไหน
ปกติจะขัดอยู่ตรงโคนขารอบๆขานะคะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปครูพลอยนะคะสอนนวดออนไลน์หากท่านใดอยากจะนวดกับครูพลอยหรืออยากจะนวดกับทีมงานก็มาได้ที่นี่ค่ะสาขาปั๊มเอสโซของสองธัญญานะคะแล้วก็สาขาปั๊มบางจากของหลวงของสีค่ะคลิปนี้ครูพลอยขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ